สวัสดีครับ ผมโอ๊ค เอ็น เจ นะครับ วันนี้เราก็จะมาติดตั้งนะครับโช้คตัว Tein ตัว Endura Pro Plus นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นโช้คหน้าตาเหมือนโช้คเดิมนะครับ เวลาติดตั้งเนี่ยเราจะใช้ร่วมกับสปริงเดิมนะ อันนี้ก็คือเราใส่ให้เห็นภาพเนาะ ตัวโช้คเนี่ยเขามาเขาจะมาในตัวโช้คนะครับ แล้วก็สปริงเนี่ยใช้ของเดิมทุกอย่างหัวโช้คอะไรใช้ของเดิมหมด ข้างหลังก็ใช้ของเดิมนี่นะครับใช้ของเดิมหัวเดิมประกอบเข้าไป ฉะนั้นความสูงเนี่ยจะได้เท่าเดิมเลยนะครับ ก็คือเพราะสุดท้ายแล้วความสูงมันอยู่ที่สปริงเดิมเนาะ อีกตัวหนึ่งในเมื่อเป็นรุ่น Pro Plus นะครับตัวหัวโช้คเนี่ยเขาจะปรับนุ่มแข็งได้อีก สิบหก ระดับนะครับ ต้องบอกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นสำหรับ BYD รุ่น Standard นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดตัวตัว X สิบ เนี่ย อันนี้ออกมานานแล้วนะครับ ก็คือไปหาคลิปดูเอาผมน่าจะเคยทำ test ไว้ให้แล้วเนาะ แต่วันนี้ก็คือเป็นชุดแรกนะครับที่มาติดตั้งในตัว BYD Dolphin รุ่น Standard นะครับ เดี๋ยวเราไปติดตั้งแล้วก็ไปทดสอบกันเลยครับว่า feeling ออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับสำหรับจะสมกับที่หลาย ๆ คนรอคอยอยู่หรือเปล่าครับสำหรับ Tein Endura Pro Plus ครับ หลังจากเราติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อเราทำการตั้งศูนย์เสร็จเนาะทีนี้เราก็ถึงเวลาที่เราจะมาลองรถเรานะครับเดี๋ยวเราก็ไปลองถนนเส้นเดิมนะครับที่เป็นถนนลาดยางมีทั้งคอนกรีตมีทั้งหลุมมีอะไรก็แล้วแต่ครับเราก็จะ test ถนนเส้นเดิมเพราะว่าเราจะได้รับรู้ในถนนจริงๆแล้วก็สภาวะถนนที่มันแตกต่างกันไปนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปกันตรงส่วนนี้นะครับตรงส่วนนี้จะเป็นถนนคอนกรีตนะครับคอนกรีตเนี่ยหลายท่านก็รู้จักกันดีนะมันดูเหมือนจะเรียบครับแต่ผมขับรถมาทุกๆที่นะครับเหมือนจะเรียบนะแต่มันไม่เรียบครับมันจะเป็นอย่างนี้เป็นเรื่องปกติของถนนคอนกรีตครับมันก็จะแป๊ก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 เอ่อมันจะเป็นขอบเส้นถนนนะครับมันจะรู้สึกแบบตึ๊ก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 ครับแต่ต้องอันเนี้ยรู้สึกน้อยมากเพราะว่าเส้นนี้เป็นเส้นที่ผมลองรถประจำแล้วก็เป็นเส้นที่ผมไปส่งลูกบ้านเอ่ออีกบ้านหนึ่งประจำเลยนะครับต้องบอกก่อนว่าตัวนี้ Tein เป็นตัวที่สเปคสำหรับประเทศไทยนะครับรถของเราเนี่ยเป็นชุดแรกของ Tein นะครับที่เป็นตัวทดสอบเลยแล้วก็ทาง Tein กับเราก็ร่วมทดสอบกันเรียบร้อยนะครับก็เลยจบมาสเปคนี้ในดูหลุมข้างหน้าเนี่ยนะรูดเลย นี่เป็นไงครับถนนกำลังเป็นซ่อมแทบไม่รู้สึกเลยคือไปแบบชิลๆและขับแบบว่าสบายมากแต่ว่าเดี๋ยวถนนต่อไปเนี่ยก็คือจะเป็นถนนที่หาเรื่องโหดกว่านี้นะครับมันจะเป็นถนนที่สิบล้อวิ่งกันเยอะคือเส้นบางเลนนะครับผมว่าใครเคยผ่านดูถนนข้างหน้าดีกว่านี่เนี่ยนี่นี่เราวิ่งอยู่ความเร็วหนึ่งร้อยครับ ขนาดล้อขอบสิบเจ็ดนะ ลูดชิวๆเลยและสิบหกจะดีขนาดไหนตอนนี้เราก็มาถึงถนนเส้นที่เราใช้กันประจำให้ดูสภาพถนนก่อนนะเราสิบล้อวิ่งกันเต็มหมดบางเลนครับผมบอกเลยเป็นที่รู้จักกันดีถนนเส้นนี้ เป็นคลื่นทั้งเส้นครับถ้าเกิดว่าเส้นนี้เอาอยู่นะครับเส้นอื่นได้ชิวเลยโอเคเดี๋ยวเราขออนุญาตใช้ความเร็วหน่อยนะครับว่าเออเมื่อขับเร็วๆแล้วเนี่ยจะเป็นไงนะก็ test ให้สำหรับคนที่เวลาขับเร็วๆนะโอเคไปลุย เนี่ยนะครับลงคอสะพานเนี่ย ตอนนี้ครับดมาด้วยความเร็วพอสมควรเนาะลงมาทีเดียวแล้วคือจบเลยครับอาการแบบกระดึงกระดึงเหมือนเหมือนเขาเรียกอะไรอ่ะ กระเด้งเราใช้คำว่าเด้งแล้วกันนะเพราะว่ามันมันจะแบบพอเวลาลงแล้วรถมันจะเป็นอย่างเงี้ย ทีเดียวจบเลยครับพอสะพานสูงๆมาด้วยความเร็วนะลงแล้วทีเดียวคือก็เรียบลงมากับถนนเลยครับ ทำได้ดีมากครับอันนี้ไม่ได้อวยนะเอ่อด้วยความที่เป็น Endura Pro Plus ครับ Pro Plus หรือ Endura Pro ก็แล้วแต่ Tein จะทำออกมาในแนวนุ่มอยู่แล้วนะครับแล้วก็พอมาเจอกับการที่ปรับแต่งใหม่ให้มันเป็นเอ่อสเปคไทยเนี่ยให้เหมาะกับถนนไทยอะครับมันก็เลยดีขึ้นไปอีกฉะนั้นเนี่ยสำหรับสายรถบ้านแล้วก็เหมาะกับคนที่ไม่อยากโหลดเพราะว่าแบตเราอยู่ใต้ท้องนะทุกคนก็กังวลว่าถ้าเกิดว่าใส่โช้คโหลดแล้วแบตจะต่ำไหมกลัวแบตไปกระแทกเพราะบนถนนบ้านเรามันก็มีสรรพสิ่งหลายอย่างบนท้องถนนนะไม่ว่าจะเป็นตัวหมามั่งเหล็กมั่งหินมั่งอะไรเงี้ยเราก็ไม่อยากโหลดกันก็ถือว่าตัวเนี้ยตอบโจทย์เลยก็สรุปง่ายๆเหมาะกับรถบ้านที่ไม่ต้องการโหลดนะครับเนี่ยถนนขึ้นๆให้ดูอีกรอบหนึ่งเมื่อกี้เนี่ยรถสิบล้อข้างหน้าเห็นไหมเขย่าเขย่าเลยของเราคือจะไปแบบตึ๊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 บเลยครับได้ยินแต่เสียงแต่ว่าอาการเนี่ยจะไม่ถึงรถเลยนะครับนะเห็นไหมครับไปแบบดีมากส่วนราคาเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมจะอัปเดตราคาให้จริงหรือว่าสอบถามไปทางเพจก็ได้หลังจากคลิปนี้ลงเนาะเพราะว่าอันนี้เป็นตัว test แล้วก็เป็นชุดแรกที่ test จบแล้วและต่อไปอ่ะก็คือสเปคทุกอย่างอาจจะเป็นเหมือนรถคันนี้เลยเพราะว่าโช้คชุดนี้นะครับก็คือผ่านการเก็บค่าเก็บค่า dyno เก็บ Data Log ทุกอย่างมาหมดแล้วฉะนั้นโช้คชุดต่อๆหลังจากชุดนี้ไปก็จะได้ feeling นี้ทั้งหมดนะครับเพราะว่าด้วยความที่เขาเก็บข้อมูลจากรถคันนี้หมดแล้วใครสนใจก็ติดต่อมานะครับร้าน NJ PARTs อยู่บางบัวทองนะครับจำหน่ายของแต่งทุกอย่างครับที่เป็น Honda รถไฟฟ้าทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นโช๊คอัพล้อยางโช้คหรือว่าจะเป็นม่านไฟฟ้าอะไรก็แล้วแต่ครับที่เป็นของตกแต่งรถยนต์เรามีครบวงจรเลยนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมลาไปก่อนสวัสดีครับ